สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ มี สิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้นกับ การเพาะเมล็ดของผมนะครับ วันนี้ เราว่าจะทำการ เอาเมล็ด ปลูกนะครับ ปรากฏว่า มันมี เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเพาะเมล็ดของผม ไม่รู้ว่าอันนี้ ท่านใดเคยเจอเหตุการณ์นี้บ้างก็เหมือนกันก็ไม่รู้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยอินทผลัมเนี่ยเห็นไหมเพื่อน1 เม็ดมันก็ออก1หน่อใช่ไหมเห็นไหม อันนี้1เม็ดก็ออก1หน่อ1เม็ดก็ออก1หน่อ1เม็ดก็ออก1หน่อเพื่อนเห็นไหม แต่สิ่งที่มันอัศจรรย์เกิดขึ้นกับผมเพื่อนมาดูต้นนี้ผม พยายามดึงออกผมว่าทำไมไม่ออกทำไมไม่ออก1เม็ดมันออก2หน่อเพื่อนดูสิ นี่ มันเป็น2หน่ออ่ะเพื่อน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เพื่อนดูสิ เป็น2หน่อเฉยเลยอ่ะผมก็ดึงทำไมไม่ออกมันพันยังไง นี่เพื่อนดู แล้วผมจะปลูกยังไงเห็นไหมมันออกมารูเดียวกัน2เม็ด2หน่อเลยอ่ะ เพื่อนเห็นไหม นี่ นี่จะวิจัยยังไงดีเอ่ย เอาไงดี ผมจะปลูกพร้อมกันดีไหม ต้องลองนะเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการปลูกคู่กันเลย แล้วก็เดี๋ยว ติดตามกันเพื่อนๆตอนนี้ อันนี้ปีวันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2563 นะครับเพื่อนๆจำไว้ดีนะ อีก2 ปี 3 ปีข้างหน้าเพื่อนๆมาดูกัน ว่าต้นอินทผลัมต้นคู่นี้ จากเมล็ดเดียวกันนะครับ นี่ งงเลยครับเพื่อน อินทผลัม1เมล็ดออก2หน่อครับ แปลกไหมเราเพื่อน เดี๋ยวผมจะปลูก ลงดินอันนี้ผมชำพร้อมกันทีละ2ต้นเหมือนกันแล้วอนาคต3 6 4 6 5 6 6น่าจะ6 6อ่ะประมาณ3 6 4 6 5 6 6 3 ปี 3 ปีเรามาดูกันว่าหลังจากเราปลูกแล้วต้นคู่ต้นนี้มันจะเป็นอะไรครับมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย ที่มันขึ้นพร้อมกันเลยหรือยังไงครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปโหลด คลิปวิดีโอไปเรื่อยๆครับ กับการพัฒนาการของเจ้าอินทผลัม ต้นคู่นี้คู่แฝด อินทผลัมคู่แฝดต้องบอกอินทผลัมคู่แฝดดีกว่าเม็ดเดียวออก2ต้นครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับเพื่อนๆคลิปนี้จะลงใน YouTube ครับเดี๋ยวเพื่อนได้ติดตามกันไปเรื่อยๆเลย ครับกับอินทผลัม1เม็ด2ต้นครับเพื่อนดู ฮามากครับเพื่อนๆนี่ สุดยอดครับความมหัศจรรย์ของ การเพาะเมล็ดนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ จบเพียงนะครับกับเจ้าอินทผลัม1เมล็ด2ต้นครับเพื่อนๆโอเคครับ สวัสดีครับ